ห้า เรื่องน่ารู้ของจองแฮอิน วันเกิดของจองแฮอิน คือวันที่ หนึ่ง เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จองแฮอินเป็นหลานของจองยักยอง ซึ่งเป็นนักปราชญ์หรือกวีเอกชื่อดังสมัยโชซอน นอกจากนี้จองแฮอินยังมีคุณพ่อคุณแม่เป็นคุณหมอทั้งคู่เลยค่ะ และจองแฮอินยังมีน้องชายที่หล่อและน่ารักมากๆ โดยมีอายุห่างจากเขาถึง เจ็ด ปีค่ะ จองแฮอินรับบทนำเป็นครั้งแรกในซีรีส์เรื่อง Something in the Rain โดยนางเอกของเรื่องนี้ก็คือซนเยจินนักแสดงรุ่นพี่ หลายคนดูซีรีส์เรื่อง ดี พี แล้วสงสัยว่าจองแฮอินเกณฑ์ทหารแล้วยัง จองแฮอินเข้ากรมทหารรับใช้ชาติตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามจองแฮอินได้ทาง อินสตาแกรม ของจองแฮอินนะคะ และฝากผลงานของจองแฮอินในทุกๆด้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ